มาฮะ มารายการแรกก่อนนะครับ ผมจะมาแกะลุ้นนะครับ ว่าจะได้อะไร หมายเลขสวยหรือเปล่านะครับ สาธุ ขอพรองค์พญาเขาคำนะครับ ขอให้ลูกได้เลขสวยเลขงามนะครับ ตั้งใจไว้คือเลข 8 นะ <laughs> โอเค นะฮะ รีบลุ้นนะครับ ปั๊บ เข้าไปให้ ลุ้นนะครับ ลุ้น แกะแล้วนะครับ มา เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะฮะ มาดูกัน ยังนะ ยัง กลับกล้องก่อนนะฮะ หลังจากกลับกล้องแล้วนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะฮะ นี่ครับ พญาเขาคำ มหาลาภ มหาเสน่ห์นะครับ ครูบาจันทร์ทิพย์นะครับ วัดม่วนม้าใต้นะครับ ม่วงม้าใต้ สันกำแพงเชียงใหม่นะครับ ของดีทางเหนือนะครับ